คือต้องตื่นตั้งแต่ตี 4คือตายเถอะ
ก็จริยการเนี่ยค่ะ
โอ้โห
ไม่ถ่ายอยู่นะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนโฟชอบFlukeSerryนะคะคลิปนี้อย่างที่ปกคลิปบอกเลยนะคะก็จะเป็น1วันของเด็กศรีปทุมนะคะว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ทำอะไรกันบ้างก็คือเป็น vlog นั่นแหละก็คือ vlog อีกแล้วห้องนี้เราก็เจอ vlog กันบ่อยมากๆ ชีวิตในทุกเช้าของดิฉันกันไปมอก็คือต้องตื่นตั้งแต่ตี 4:30แล้วเราก็จะต้องมาเดินต่อรถกันอีกหลายต่อมากๆ ฮัลโหลทุกคน คือตอนนี้ฟุกมาอยู่ที่สวนจตุจักรแล้วนะทุกคนนะ คือตอนนี้มีเป็นเวลา 8:48 แล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า ก็คือฟุกมีเรียนทั้งหมด3คาบนะทุกคนนะ คือคาบแรกต้องเรียนคือ9โมง ซึ่งตอนนี้ 7:48 49 ละ ฟุกยังอยู่สวนจตุจักรกันอยู่เลยทุกคน ให้ตายเถอะ ถ้ามันไม่สายก็คือไม่ใช่ฟุกนะทุกคนนะ เรื่องสายยืนหนึ่งจ้าบอกเลยถึงแล้วทุกคนตอนนี้เป็นเวลา 9:15 แล้วนะคะก็คือเพิ่งถึงมอยังไม่ได้ขึ้นเรียนเลยแล้วรู้สึกขอโทษนะคะอาจารย์เดี๋ยวเพิ่งเช็ดหมูค่ะเดี๋ยวจะรีบขึ้นเพจชื่อนะอาจารย์ อาจารย์ยังไม่มา
นั่นไหนพี่
ข้างไหนดีวะ ตอนนี้คือห้องเรียนแล้วนะทุกคนก็คืออาจารย์มาแล้วแต่ถามว่าเราตั้งใจไหมก็ <laughs> ไม่เลยไม่มีอะไรที่บอกว่าตั้งใจเลยกับชีวิตนี้
ก็จริยการเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นคำเกี่ยวกับพัฒนาการของโทรศัพท์นะคะก็อย่างที่หนึ่งเลยนะคะเมื่อปี 1876 อเล็กซานเดอร์ แกรแฮมเบลนะคะก็ทดลองใช้โทรศัพท์ระยะไกลสำเร็จครั้งแรกระยะทางประมาณ 600
ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ก็คืออยู่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะก็คือเรามาซื้อของเพิ่มเติมกันกับการถ่ายงานค่าต่อไปไฮ นี่ไงเลมอน โอ้โห
ไม่เอาสิ่งเข้ามาเลยนะ
ดูพยายามนะ
หน้าเหมือนเด็กเลย
เหี้ยแฟนตกหลุมเนี่ย
ตอนนี้เราไปไหนคะ
ตอนนี้นะคะกำลังจะกลับห้องแล้วเพราะว่าถ่ายงานเสร็จแล้ว
งานใคร
ถ้าพี่ฟุกไม่ถ่ายอยู่นะ
งาน
ถ้าพี่ฟุกไม่ใช่คนถ่ายนะ
เป็นไม่เกี่ยว
ทำไม
มันจะคนละม้วนกันอ่ะถ้าผมถือกล้องอ่ะจะคนละภาษาเลยจริงๆ
อี หน้าเหมือน
เอ้ยใส่ความ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
จะเซ็นเซอร์เฮ้ย
เนี่ยเขาบอกว่าคนถือกล้องนี่หันไปนี่จะตลกนะ
ต้นไม้กี่คน
น็อต
เดี๋ยวสวัสดีครับพี่
น็อตเห็นคันเหลืองๆคันนั้นปะ
ครับพี่
ตัวพี่เอง
ครับผม
พี่เห็นคันแดงปะ
ตัวพี่เหมือนกัน
พี่เห็นรถตู้ปะ
ตัวพี่เอง เอิร์ธ
ว่าไง
เห็นสีเทาตรงนู้นปะ
อะไรนะ
เอิร์ธเห็นคันสีเทาเมื่อกี้ปะ
ถ้ากูไป
ทำไมพี่
ตัวพี่เอง
กูก็เหงาแค่นั้นแหละ
อ๋อพี่เห็นคันสีดำมันปะ
ไม่พี่คันสีเทาคราวนี้ ฮัลโหลค่ะทุกคนตอนนี้ฟุกก็ออกจากมหาลัยแล้วนะคะก็แยกจาก น้องๆเรียบร้อยแล้วก็วันนี้แหละคะเป็น1วันนะคะของเด็กศรีปทุมอย่างฟุกเนาะที่แบบว่าเรียนมาตลอดทั้งวันที่ทำมานี้ที่ถ่ายมานี้เลยเนาะก็นั่นแหละทุกคนคงไม่มีอะไรมากแล้วเดี๋ยวฟุกจะขึ้นรถ MRT นะคะกลับไปที่บ้านแล้วเนาะก็คงไม่ได้แบบว่าไปไหนหรือว่าทำอะไรต่อแล้วนะคะตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 3 โมงเย็นแล้วนะก็นั่งรถกลับบ้านเลยกว่าจะถึงก็ประมาณ 5 โมงเย็นได้ก็เป็นว่าเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนนะใครเห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นใจด้วยนะทุกคนนะเจอคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย